สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้โอเกอร์ก็มีควันหลงนะครับของเกมเมื่อวานนะครับในเกมที่ฮุนไดเนี่ยสามารถเอาชนะทีมฮึงกุ๊กไปได้ 3-1 เซตนะครับซึ่งวันนี้โอเกอร์มีคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีมาฝากเพื่อนๆกันครับซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายๆคอมเมนต์นะครับชื่นชมน้องสองมากๆเลยนะครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเกมรับดีนะครับส่วนเกมรุกก็ต้องบอกว่าปราดเปรียวว่องไวซะเหลือเกินนะครับสำหรับน้องสองของเรานะครับรวมถึงนะครับมีการตัดนะครับในจังหวะที่น้องสองเนี่ยโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับเกี่ยวกับเกมเมื่อวานด้วยนะครับซึ่งโอเกอร์ก็มีคอมเมนต์มาฝากเพื่อนๆเช่นเดียวกันนะครับในจังหวะโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนั้นนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงการพูดคุยถึงแมตช์ต่อไปนะครับวันศุกร์เนาะในการเจอกันระหว่าง High Pass และ AI Paper เล็กๆด้วยนะครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรโอเกอร์วันนี้จัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนๆอย่างแน่นอนครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทีมฮุนไดนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมเมื่อวานนะครับสามารถเอาชนะฮึงกุ๊กไปได้ 3-1 เซตเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ดีจริงๆนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยทีมฮุนไดเนี่ยขาดกำลังหลักนะครับอย่างคิมดาอินไปนะครับเลยจำเป็นต้องส่งมือเซตใบ19อย่างคิมซารางลงมานะครับแต่ว่าเพื่อนๆในทีมครับก็สามารถช่วยน้องซารางได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับถึงแม้ว่าจะลงมาเซตในตอนแรกๆอาจจะมีจังหวะที่ไม่เข้าขากันบ้างแต่พอตอนหลังครับต้องบอกว่าน้องก็สามารถปรับตัวได้ดีนะครับแล้วเพื่อนๆในทีมพี่ๆในทีมเนี่ยก็ปั้นจนน้องได้ MVP เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าน้องสองเนี่ยได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าบอลแรกเนี่ยทำได้ดีจริงๆทำให้น้องซารางเนี่ยสามารถเซตได้แบบง่ายๆนะครับเซตได้แบบชิลๆไม่ต้องลำบากยากเย็นนะครับในการวิ่งไปเซตนะและเนื้อหาใจความนะครับคอมเมนต์ต่างๆของแฟนๆเกาหลีเนี่ยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับเบลเกอร์เตรียมมาให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับอันนี้อาจจะยาวสักนิดนึงนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่ต้องยกย่องวันนี้คือผู้เล่นทั้งทีมเลยถึงแม้ว่าทีมของเราเนี่ยจะไม่มีคิมดาอินก็ตามแต่ผู้เล่นหลายๆคนก็ทำผลงานได้อย่างดีสามารถรับบอลแรกได้อย่างดีทำให้ทางด้านของคิมซารางเนี่ยมือเซตคนล่าสุดที่ลงไปเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมวันนี้โมมาทำผลงานได้ดีจริงๆสามารถตีในหลายจังหวะแล้วเป็นสกอร์ได้ส่วนวิภาวีทำได้ดีมากๆในการเล่นเกมรับการโจมตีวันนี้ถือว่ามีความหลากหลายมากๆสำหรับวิภาวีฮุนไดตอนนี้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆฉันเชื่อว่าทีมฮุนไดจะแข็งแกร่งต่อไปเรื่อยๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่พวกเราเนี่ยเล่นได้ดีมากๆถึงแม้ว่าพวกเราเนี่ยจะไม่มีคิมดาอินแต่พวกเราก็สามารถทำได้ดีเป็นเกมที่พวกเราแข็งแกร่งจริงๆวันนี้สายตาอันรวดเร็วของวิภาวีเนี่ยช่วยประสานงานได้ดีมากๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าโมมาซีซั่นนี้แข็งแกร่งจริงๆส่วนวิภาวีเนี่ยก็มีความลงตัวมากๆทั้งวิธีการเล่นเกมรุกและเกมรับพวกเขาทั้งสองคนนี้ถือเป็นสิ่งที่ผสมผสานกันได้ลงตัวฮโยจินก็ทำได้ดี และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าวิภาวีวันนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมฮุนไดวันนี้เล่นได้ดีมากๆฉันเชื่อว่าอนาคตต่อไปจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันรักทีมวอลเลย์บอลฮุนไดพวกเขาแข็งแกร่งมากๆวันนี้ซารางทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันชื่นชมเลยว่าวันนี้ฮุนไดแข็งแกร่งมากๆการเจอกับฮึงกุ๊กโดยไม่มีมือเซตตัวหลักเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆจริงๆแต่พวกเขาก็ช่วยกันเล่นฉันเชื่อว่าทีมฮุนไดเนี่ยจะประสบความสำเร็จในอนาคตอย่างแน่นอนแต่แมตช์หน้าต้องเจอกับ IBK ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าผลงานจะออกมาเป็นอย่างไรแต่ฉันเชื่อว่ามันจะต้องเป็นเกมที่สนุกอย่างแน่นอน และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามาพิชิตฮึงกุ๊กในเวลานี้มันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆฮุนได และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงทีมเวิร์กมันสุดยอดจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าคิมซารางวันนี้คุณเป็นเซตเตอร์ที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเกมหน้าฉันเชื่อว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้ลงเล่นเพราะฉะนั้นฉันติดตามอยู่และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าทำได้ดีมากซารางแต่ฉันก็ขอขอบคุณทุกคนในทีมทำได้ดีจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆโมมาทำได้ดีวิภาวีทำได้ดีทุกคนทำได้ดีและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ยากลำบากแต่พวกเราก็ผ่านมันไปได้คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าตอนแรกที่ฉันเห็นเนี่ยคิมดาอินไม่ได้ลงเนี่ยฉันรู้สึกว่าใจแป้วไปเหมือนกันแต่พอลงสนามเท่านั้นแหละฉันคิดว่าฮุนไดเนี่ยแข็งแกร่งมากจริงๆนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยฮุนไดคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทุกคนเล่นได้ดีมากๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเซตเตอร์คนที่2ที่ลงไปวันนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าไม่มีอะไรมาหยุดพวกเราได้แล้วคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าวันนี้ฮุนไดทำได้ดีมากๆนี่คือช่วงเวลาแห่งความสุขและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าจิตใจของซารางเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆฉันมองเห็นอนาคตที่สดใสจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าวันนี้เป็นเกมที่ดีฉันประทับใจกับการแสดงออกที่ยอดเยี่ยมและนี่ก็เป็นคอมเมนต์หลังเกมของแฟนๆฮุนไดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่นะครับพวกเขาก็จะชื่นชมซารางโมมาแล้วก็น้องสองนะครับเขาบอกว่าน้องสองเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เล่นเกมรับได้ดีมากๆนะครับจึงทำให้ซารางเนี่ยสามารถเซตได้ง่ายนะครับการโจมตีก็มีความหลากหลายส่วนโมมาครับถือว่ามีการโจมตีที่แข็งแกร่งนะครับแล้วเขาก็ชื่นชมซารางด้วยมือเซตวัย19นะครับเขาบอกว่าจิตใจเนี่ยแน่วแน่แล้วก็เซตได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทีนี้ครับเราไปดูโมเมนต์น่ารักน่ารักนิดนึงครับของทางด้านฮุนไดนะครับที่ได้มีการตัดคลิปเล็กๆมานะครับในจังหวะที่น้องสองเนี่ยแหมเหมือนกับเอาศีรษะเขาเรียกว่าเลี้ยงบอลนะครับเดาะทีนึงนะครับก่อนที่เกมมันจะรันต่อไปนะครับก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องสองนะครับในจังหวะนี้อ่ะซึ่งคอมเมนต์ครับพวกเขาจะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราลองไปดูกันสักนิดเนาะไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าวิภาวีน่ารักอยู่กันยาวๆนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวิภาวีเนี่ยน่ารักจริงๆเลยในจังหวะนี้ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าวิภาวีเนี่ยน่ารักจังเลยคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆสำหรับเกมเกมนี้คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการป้องกันด้วยหัวของคุณเนี่ยมันรวดเร็วมากๆเลยนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวิภาวีวันนี้สุดจะคึกคักจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทัศนคติของวิภาวีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าวิภาวีเนี่ยทำให้ทีมดูมีชีวิตชีวามากขึ้นและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเก่งมากๆเลยวิภาวีคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวิภาวีเนี่ยเข้ามาแล้วทีมฮุนไดเนี่ยมีสีสันจังเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า support วิภาวีคอมเมนต์ต่อไปฮะเขาบอกว่าบรรยากาศทีมเนี่ยมันสุดยอดมากๆเลยนะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวิภาวีน่ารักจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าดีใจจังที่ได้เห็นการเล่นแบบนี้มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆประมาณนี้นะครับและนี่ก็เป็นนะครับคอมเมนต์ที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับในจังหวะน่ารักน่ารักนะครับที่ทางด้านน้องสองของเราเนี่ยใช้ศีรษะนะเขาเรียกว่าคล้ายๆกับขุดบอลขึ้นมาแล้วเกมก็สามารถ run ต่อไปได้นะแล้วก็ได้แต้มด้วยนะซึ่งเป็นอะไรที่น่ารักมากๆครับสำหรับโมเมนต์นี้นะครับแล้วก็มีในบางจังหวะด้วยนะครับที่เขาก็ตัดคลิปมาจังหวะที่น้องสองก็ตีลงไปด้วยนะครับถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักครับของน้องสองในเกมเมื่อวานนี้นะฮะและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับส่วนพรุ่งนี้นะครับแน่นอนครับการเจอกันระหว่างไฮพาร์ทกับ AI Paper โอ๊กมองว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับไฮพาร์ทเพิ่งชนะทีมฮึงกุ๊กมาเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เกมเจอกับ AI Paper โอ๊กว่าต้องจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเวลา 5 โมงเย็นนะเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ